เปิดประวัติ ซุงศตาวิน นาคทองเพชร คือใครนะครับ เอาตามคอนเซปต์ช่องก่อนสรุปสั้นๆก็คือเขาคือคนครับ ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ ประวัติคร่าวๆของซุงศตาวินนะครับวัยเด็กเนี่ยก็เติบโตมาในครอบครัวที่ทำธุรกิจรถมือสอง และเขาก็ชอบการค้าขายนะครับ คือศึกษาว่าเฮ้ยการขายออนไลน์บน eBay เนี่ย มันสามารถเอาสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาขายได้ เขาก็ไปสั่งน้ำยาขัดไฟหน้ารถจากจีนนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่ได้แพร่หลายเขาสั่งเข้ามาครับ แล้วก็ ให้คนงานที่บ้านเนี่ยที่ขายรถมือสองเนี่ยลองเอาไปขัด แล้วก็กลายเป็นรีวิว คือขายบนโซเชียลเนี่ยทำกำไรเป็นหลักล้านนะ ตั้งแต่ยังเรียนอยู่ม.4 อ่ะ แล้วก็จบการศึกษาปริญญาตรีจากธรรมศาสตร์นะครับ จบออกมาเนี่ย ก็คือทำโซเชียลทำ YouTube ปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอินฟูอย่างเดียว ยังเป็นนักธุรกิจนะครับ ซุงศตาวินก็คือหนึ่งในผู้บริหาร Love Potion บริษัทเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความงาม ร่วมกับซอกาที่เป็น CEO นะครับ เป็นผู้ก่อตั้งตลาดเซฟวันโกนะฮะ รวมถึงมีการลงทุนในธุรกิจต่างๆ คือมีทรัพย์สินเนี่ยผมให้นะ หลักร้อยล้าน คือคอนเทนต์เขาจะเป็นแนวแบบวาไรตี้ไลฟ์สไตล์นะ แล้วก็จะชอบช่วยคน ไปแบบซื้อของไปช่วยคนทำดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ดูแล้วเพลิดเพลินฮะ ปัจจุบันเนี่ยอายุ 25 ปี เป็นเพื่อนกับเก๋ไก๋ แล้วก็สไปซ์ SPD นะครับ ถือว่าเป็นอีกคนที่ สู้มาด้วยตัวเอง แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ คนรุ่นใหม่นะครับ น้องๆ หนูๆ เนี่ยเอาเป็นตัวอย่างได้ พี่ซุงศตาวินเนี่ย
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe